วันที่ สอง พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณเที่ยงคืน สามสิบ นาที พลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชร สั่งการให้พันตำรวจเอกสำราญนวลมา พลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท่วม พลตำรวจโทอัชยนต์ไกรทอง พลตำรวจโทสยามบุญสม พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธี พลตำรวจตรีโชติวัฒน์เหลืองวิไล พลตำรวจตรีนพสิทธิ์มิตรภักดี พันตำรวจเอกวรพจน์รุ่งกระจ่าง พันตำรวจเอกภพธรจิตมั่น พันตำรวจเอกวิริยะโชติกวี พันตำรวจเอกคพจน์ธนภูมิบุญนิ พันตำรวจเอกยิ่งยศสุวรรณโน พลตำรวจเอกสิรินวิทย์อินทร พร้อมเจ้าหน้าที่กำลัง บุกประตูหลังเปิดปฏิบัติการทลายปาร์ตี้เมืองทอง โรงแรมหรูกลางกรุงทลายปาร์ตี้เมืองทองกลุ่มชายรักชาย ที่มั่วสุมเสพยา มั่วสวาท ยี่สิบเก้า ราย คนไทย ยี่สิบแปด ราย และฟิลิปปินส์ หนึ่ง ราย ซึ่งถูกแจ้งข้อหาแล้ว สี่ ราย พบถุงยางเจลหล่อลื่นไวอาก้ายาเสพติดเกลื่อนห้อง เป็นกลุ่มผู้จัดกิจกรรมมั่วสุมยาเสพติด ครั้งนี้คือกลุ่มเดียวกับที่เคยถูกเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ พื้นที่สน.ทองหล่อ ขอขอบคุณภาพข่าวประชาสัมพันธ์ กองบัญชาการตำรวจนครบาล